สวัสดีค่ะ อีกเพียง สอง เดือนเท่านั้นนะคะ การแข่งขันฟุตบอลปรีโอลิมปิกรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์จะต้องเริ่มเปิดฉากขึ้นแล้วนะคะ ทีมชาติไทยตอนนี้มีการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับโค้งสุดท้ายในการแข่งขันฟุตบอลปรีโอลิมปิกนะคะ ซึ่งคราวนี้ซิโก้เกียรติศักดิ์นั้นยืนยันว่าจะไม่มีการเรียกตัวเก็บหลายสัปดาห์เหมือนกับที่ผ่านมานะคะ โดยจะมีการเรียกตามกฎฟีฟ่าคือ เจ็ด วันและในการทำทีมปรีโอลิมปิกครั้งนี้นะคะจะมีการเรียกนักเตะดาวรุ่งจากราชบุรีมิตรผลมาติดทีมนะคะรวมถึงทีมเยาวชน สิบเก้า ปีอีก สอง คนค่ะ วันนี้ที่บริษัทสปอร์ตฮีโร่นะคะเมื่อช่วงเช้าซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองประชุมร่วมกับโชคทวีพรหมรัตน์และสตาฟโค้ชทีมชาติชุดใหญ่กับปรีโอลิมปิกค่ะเป็นการพูดคุยเรียกตัวผู้เล่นทั้งสองชุดนะคะโดยฟุตบอลโลกจะใช้นักเตะที่ไปเก็บสามแต้มจากเวียดนามเป็นหลักค่ะรอเพียงเช็คอาการบาดเจ็บของนักเตะเท่านั้น ส่วนทีมปรีโอลิมปิกมีเวลา สอง เดือนในการเตรียมทีมจะเรียกนักเตะมารายงานตัววันที่ หก พฤศจิกายนพร้อมกับทีมชาติชุดใหญ่นะคะแต่ว่ามีนักเตะดาวรุ่งจากราชบุรีมิตรผลที่จะเรียกมาติดทีมชาติชุดนี้ก็คือศิวรุษผลฮิรันค่ะรวมถึงนักเตะเยาวชน สิบเก้า ปีอีก สอง คนมาร่วมทีมหลังจากโชว์ฟอร์มไม่ดีในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกค่ะ
นะครับก็สิบเก้าปีเข้ามาเสริมสองคนนะครับ ก็มีวรชิตนะครับกับจักริด นะครับก็คือเหมือนกับเอาน้องเข้ามาจอยกับโอลิมปิกลองดูวันที่กับสุพรรณนะครับโค้ชโชคก็อยากเห็นโค้ชไข่ก็อยากเห็น นะครับฉะนั้นเราจะเรียกมายี่สิบสามคนนะครับอุ่นกับสุพรรณนะครับนะ ส่วนชุดใหญ่เองนะครับเดี๋ยว ให้ไทยแลนด์ลีกนะครับ ดำเนินต่อไปสักหน่อย นะครับเราก็มีในใจแล้วนะครับว่าเราจะประกาศก็น่าจะก่อนที่จะเข้าแคมป์ประมาณสักวันที่สองที่สามก็น่าจะได้นะครับ
เบื้องต้นซิโก้มีการพูดคุยกับทีมสุพรรณบุรีนะคะเพื่อขออุ่นเครื่องในวันที่ แปด พฤศจิกายนจะต้องรอยืนยันคำตอบจากสโมสรสุพรรณบุรีอีกครั้งหนึ่งนะคะเพียงแค่เป็นการพูดคุยกันเบื้องต้นเท่านั้นค่ะ โดยทีมชาติชุดใหญ่กับปีโอลิมปิกจะรายงานตัวพร้อมกันวันที่ หก พฤศจิกายนนะคะเป็นไปตามกฎฟีฟ่าที่ให้เตรียมตัวทีมชาติก่อน เจ็ด วันค่ะทีมชุดใหญ่หลังจากรายงานตัวแล้วนะคะก็จะไปเก็บตัวที่กิเลนวัลเล่จังหวัดนครราชสีมาส่วนปรีโอลิมปิกค่ะจะเก็บตัวที่กรุงเทพมหานครนะคะเพื่อเตรียมทีมและมีการดูฟอร์มนักเตะก่อนที่จะส่งรายชื่อในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนค่ะ